<coughs> เออมาแล้วมาแล้ว เอาแล้วครับสวัสดีครับตอนนี้ก็ช่อง BossTV ซีหนึ่งของเจ็ดครับผมวันนี้มาเอาสมมติว่าเป็นรถไถแล้วกันมาไถไร่ ดูดิผมจะใช้รถไถคันนี้ไถ สมมติเป็นรถไถไร่แต่ความจริงมันก็ไม่ใช่รถไถหรอกเป็นรถตัก ตักดินที่ข้างหลังมีแมคโครด้วย เนี่ยดูดิข้างหลัง อ่ะ รู้ใช่ไหมเป็นคันเริ่มต้นนะ ที่เขาให้ซื้อฝึก เอาละเมื่อกี้มาแล้วครับทุกคน มาถ่ายกันต่อโอ้โหเฮียกู เออกูถ่ายผิดทางช่างมัน จ้า ยันมืดสมมติเฮ้ยทุกคนถ่ายยันมืดเลย สมมติเป็นตอนกลางคืน แต่ความจริงก็เป็นตอนเช้านั่นแหละ สมมติเข้าใจ เข้าใจนะสมมติอะ ทุกคนเข้าใจใช่ไหมสมมติ ทุกคนคงเข้าใจแหละสมมติ ดูการถ่ายนี่ไซแม่งฮิตชิบหาย โอ้ยผู้คน ความจริงผมต้องมาทางนี้แต่ มันถ่ายไปแล้วก็ถ่ายกลับทางนี้ไปเลย แล้วก็ถ่ายกลับทางนั้น อันนี้ทำไร่ทำนาใช่ไหม อี พี สามนะทุกคน มั้ง อี พี สามมั้ง เขาบอกห้ามเลี้ยวอี แต่มันต้องเลี้ยวอ่ะ แล้วกูตรงไปเลยดีไงไงวะ ตรงไปเลย โอ้ยโอ้ย กูขยับผ่านหน่อยเดียว ทุกคนดูข่าวนะ ข่าวอะไรวะจำไม่ได้ไม่ เอาเป็นว่าข่าว ตึ๊ดตึ๊ดคอแม่ ตุย เออไปเลย โอเคปิดเปิดเองก็มันไม่ปิดนะประตู เมื่อกี้ผมเคยแย่ทุกคนขอโทษ ขอโทษครับ ขอโทษนะครับขอโทษ ขออภัยนะครับเมื่อกี้ผมคุยกับย่าเฉยครับ ถึงตอไม้เนี่ยไหมไถแม่มเลย ไงล่ะกูไถทิ้งตอไม้ตอไม้เหี้ย อะไรไม่สนหรอ ผ่านกูเลี้ยวได้เว้ยใช่ไหมไถดีวะ ไอ้ดีเหี้ยแม่ง ดูที่น่ะ ดินมันเกยขึ้นมาอยู่นะ เดี๋ยวก่อนทุกคน แป๊บนึง แป๊บ วางแป๊บ มึงโดนกูแน่ กูบอกเลยไอ้ตรงเนี้ยมึงโดนกู มึงโดนกูตรงเนี้ยโดนกู ไอ้ น้องผมเคยเล่นเกมนี้แต่มันเล่นไม่เป็นนะมันต้องเล่นสองนิ้วแต่มันเล่นได้แค่นิ้วเดียว เล่นแท็บเล็ตผมเคยเล่นผมเคยลองเล่นในแท็บเล็ตของมันนะ เล่นไม่ได้ แค่ไปถึงผมเล่นได้แต่มันเล่นไม่ได้ ไอ้แม่งล็อกแม่งล็อกได้กี่ไอ้สัตว์ล็อกไม่ใช่ล็อกกัน นี่ แบบมันงงคือ พรวนดินทุกคน พรวนดิน พรวนดิน ดูบัวดินอะ เราไม่ต้องบัวดีกว่า นะ หมูกระทะกันเพื่อนรัก ไปกินหมูกระ อย่าตกอย่า อย่าตกบ่อ รถไถห้ามตกบ่อ รถไถมันต้องแรงสิวะคูโบต้ารอเล่นนะสมมติทุกคนมันเป็นรถขุดแคท มันคือมันคือแบ็คโฮนะทุกคน เอาเป็นว่าทุกคนต้องเรียกรถไถคูโบต้าเท่านั้นถ้าอยู่ในช่องผมเพราะบ้านผมขับรถไถคูโบต้า เข้าใจนะ เป็นว่าดูแล้วคอมเมนต์กดใจกดติดตามด้วยนะอย่าลืมนะกดกระดิ่งด้วย กดแชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับพี่น้อง กดแชร์เพื่อนเพื่อนของคุณด้วยนะครับพี่น้อง ผมไม่ได้ลอกเลียนแบบแอดคาราบาว ผมชอบพี่วงพี่เขาจริงๆวงพี่แอดโอ้โหมากโคตรมัน ผมชอบวงคาราบาวนะแต่ วันที่ผมลงเขาน่าจะปิดไปแล้ว วันที่สองเมษาเอ้ยไม่ใช่ดิวันที่สองเมษายนนั้นอยู่ผมลง ผมลงตอน เดี๋ยวถ่ายคลิปนี้เสร็จประมาณ แปดเก้านาทีมั้ง แปดเก้านาทีผมจะหยุดแล้วก็ลงคลิป คุณรู้ไหมกว่าผมจะได้มีเวลาทำคลิปอะ ผมต้องมาเข้าไล่ไถไล่ขุดมัน แบกมัน แบกมันยกมันโอ้เต็มไปหมด ถ้าทุกคนมาทำแบบผมทุกคนจะรู้ ผมเลยมาทำอย่างนี้ผมไม่ได้ยังไม่ได้ถ่ายอะไรสักทีนะอยากถ่ายอะไรมาก ไม่มีใครจ้างถ่ายอะไรเลยสมัยเดี๋ยวนี้ อย่างนี้ไม่มีใครจ้างสมัยถ่ายไร่ในแถบหมู่บ้านผม ผมต้องถ่ายให้กันเองคิดดูดิ ไม่ให้จ้างด้วยไอ้เหี้ยเกิน แล้วเขาก็ไม่จ้างผมไง ผมต้องมาเล่นตัวเอง ไม่กูไถหมดอะกูบอกเลยสมมติเป็นโคโบต้าตู้แอร์นะผมไม่มีตู้แอร์หรอกที่บ้านผม สมมติมีตู้แอร์ สมมติตรงนี้มีป่ามันอยู่ แต่เขาให้ถ่ายทิ้ง มันทุกคนครับตรงนี้มีป่ามันอยู่เต็มไปหมด ถ่ายทิ้งใช่ไหม ได้ เสร็จกูไม่ไถหมดอ่ะ เออแต่มันก็มีต้นไม้นะให้เราปลูกอยู่นะแต่ผมปลูกไม่ได้ตีเดี๋ยวผมค่อยไปซื้อนะ อีพีหน้าก็ ลาก็ เอาตอนนี้ผ่านยกล่องผมไม่มี ผมมาเก็บในโรงรถละ เอาเป็นว่าไถต่อดีกว่า ผ่านลงแล้วนะ โอ้โหโอ้โหไถดีเกิน ไถดีเกิน ไถดีเกิน โอ้โหโอ้โห องศาประมาณไหนวะเนี่ยไหนดูดิ องศาประมาณอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ตรงๆเลย ตรงอย่างนี้ ตรงแต่เอียงลงมาหน่อยนึงนะ แล้วตรงๆลองดูตรงๆดิ ลองเอาตรงๆเลย ที่ตรงๆไหม ไถดินขึ้นเลยวะ ดินขึ้นปุ๊บอืมมันก้อนเลยดูดิ สามพันสามหรือเปล่าครับเนี่ย เอาล่ะ อืมอือไถ ดินขึ้นรัวๆดินขึ้นครับพี่น้อง โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหไถยาก เอ้า มึงต้องเอาลงให้สุดเลยลงให้สุดตรงเนี้ย สุดสุดเลยสุดจริงๆอ่ะสุดจะทนไอ้สัตว์ อืม นั่นติดเลย เฮ้ยเป็นคูโบต้ามึงจะติดยังไง ความจริงเป็นแคท ไม่ใช่รถไถนะไอ้เหี้ยมันเป็นรถไถ เป็นรถไถนะ มันเลยเป็นแบบมาจากรถไถ ไม่ทุกคนชอบรถไถคันไหนกัน โอ้ยตอนนี้มันเก้านาทีแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาไถต่อทุกคน โอเคนะ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมา อันนี้ยี่ เดี๋ยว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 ยี่มากูลืมเบรก อือหือ เอออย่าอย่า ยิ่งทำยิ่งแย่กูว่าไทย เออ ยิ่งทำยิ่งแย่ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็ติดตามไปด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย